สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ สำเพ็งพาเพลินเด้อ มื้อนี้ก็มาป่ามาโคกคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมแหละพี่น้อง ยากหลาย คาแต่บักพริก บักพริกกับฝนฟ้าเข้า พายุเข้า บักพริกล้มเบิดพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ได้โอกาสมา พาพี่น้องเข้าป่าเข้าโคกแล้วบัดนี้ หาเห็ดคือเก่าแล้วพี่น้อง มา พ่อใหญ่มาพาพี่น้องเบิ่งเห็ดเพิ่น
เห็ดระโงกพี่น้อง
ระโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย
มาแม่มาหาทางเนี้ย
นี่พี่น้อง นี่ระโงกเหลือง
พอดีพ่ออัน พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดคือกัน
พี่น้องก็บ่ได้ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่ได้พ้ออยู่
ว่าแต่ขึ้นมาคือกันว่าซั่น ยายว่า
เด้อ
พี่น้อง
เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง
เห็นบ่จ้า
ไป ไปหาเห็ดต่อพี่น้อง
มันหลาย
พอดีมาหาเห็ดพี่น้อง หาเห็ดก็เลยพ้อหมู่งัวอยู่ในป่าเห็ด ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ปูนหมู่งัวหมู่บักใหญ่
คันบ่ขายแฮงได้หลาย
ปูนเพิ่นว่าคันบ่ขายแฮงได้หลาย
นี่ก็ขายได้แปด แต่ว่าไปขายแปดตัวแล้ว งัวบ่หลาย งัวอยู่เดี๋ยวนี้ 40 หนึ่ง
โอ้
บ่อยากซ้ำ นี่เขาเอาเงินจำพร้อม
ไปหาเห็ดต่อพี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง ผมว่าผมเห็นดอกเห็ดระโงก ดอกหนึ่งแล้ว ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ไปเอา พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง มา มา สาวบุญเพ็ง
ไหน
นี่ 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 นี่
ป๊าด จะดอกไงแต่พี่น้อง
พูด เห็นบ่
โงกเหลืองไหม
ระโงกเหลืองพี่น้อง หาเบิ่งหมู่มัน มันไข่มันบ่น่ะ
ใส่
โอ้ย บ่แม่น
พ่อใหญ่นี่ตาลายดีดี
ตาลาย
ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง
พูด แต่ว่ามันคันห่มพี่น้อง
โงกเหลือง เออ แต่แกงแซ่บเนาะ
ของแซ่บเนี่ย
ห้อยเขาเจ้าเอาอยู่นั่น
แม่นบ่
นี่อีหลีนั่น
เฮ้ย ห้อยเขาเจ้าเอาตัวนี้ โอ้ย เสียดาย เสียดาย บ่เห็นเป็นหมู่เนาะ
ห้อยเขาเจ้าเอาพี่น้อง
ไป พุ้น จะเห็นอีกหมู่หนึ่งบ่ ไปซั่น ไปพี่น้อง ไปเบิ่ง หมู่ใหญ่บ่
เป็นบานไปแล้ว
โอ้ โอ้ ปะโถพี่น้อง มา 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 เก็บนำกัน เก็บนำกันพี่น้อง โอ้ โอ้
เหยียบด้วยล่ะ
เห็ดหยังนี่ ดอกบานๆ นี่ไงเนี่ย
เห็ดเหลือง ละโงกเหลือง
แม่นบ่
แม่น
พี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง เดี๋ยว เดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ่งกัน เออ
เอา มันแดดออกแล้ว เสียม เสียมหน่อยเฮียนบ่ได้เอามา
เสียมมากวนเอาเลยบ่
จะง่าย
หาเห็ดดีกว่ามันหาหน่อไม้
สิง่ายกว่ากันเสียมหน่อย มันเขาเจ้าออกไปแล้วพี่น้อง มันได้เกิดมาอีก มันเขาเจ้าเกิดหาไปแล้ว
โอ้ โชคดีแล้วพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง แดดก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง มาฮอดสวยๆ ดอก ยากแต่นำอันสวน
กูเอาซะเด้อ
เอาโลด
หั่นดอกนี่
หึ แม่นบ่ พี่น้อง โอ้ย นี่ของใคร มันจะดีอยู่ เคี้ยว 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 เคี้ยว
เห็นบ่
พี่น้อง อย่าเฝ้าเหยียบ อย่าเฝ้าเหยียบ เคี้ยวอีก พี่น้อง นั่นไข่หนึ่ง บ่ ผมเป็นไข่ ดอกน้อย น้อยก็เอา ว่าแต่มันลูกแม่นี่ เนาะ พี่น้อง เพีย เห็ด หมู่เดียวเลยนี่พี่น้อง นั่นยังอีกดอกหนึ่ง ไป ไปนี่ ไปหาเห็ดต่อ นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง แต่ว่าเห็นสองดอก เห็นบ่ โอ้ คนโลดขึ้นมาหนึ่ง ปานเด่นหน่อย ห่มผ้าเหลือง ไป นี่พี่น้อง เห็ด ไป ไปต่อเฮา พี่น้อง เห็ดระโงกขาวพี่น้อง เนี่ย พ้ออีกแล้ว
เป็นแต่มีไข่มันแตกๆ นี่แม่นไข่มันบ่พี่น้อง
แม่นบ่
เดี๋ยว
คือนี่แตกๆ ปกติมันเป็นไปจังซั่นเด้ มีบ่
บ่รู้
ยกเลิกๆ เออ นั่น
แต่มันถ่วงแฮงค่ะ
<laughs> แม่นอีหลีพี่น้อง มันมีไข่อยู่ ปานไข่ห่านบุญแล้ว
อ้าว
โอ้ย
ไปกินทางใหม่
ไป ไปกินทางใหม่
ดอกนี่กูซะ
เขามาจองเหรอ เขามาจองกินแล้วพี่น้อง
ดอกงามงามพี่น้อง เห็ดระโงกขาว ใส่ละไข่ของหัน
นั่นละ อยู่ซื่อนั่นละ เออ แทงถืกดอกมันซะละ หามันไข่ไง
มันบ่ทันใหญ่ดอก คันมันซ้ำมันไปสิว่าดอกงาม
อยู่เลิกๆ พี่น้อง
กำลังผุดขึ้น
พุ้น พี่น้อง เห็นบ่
โอ้ย สองดอกนำกัน งามงาม
เอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
ดอกงามงามพี่น้อง
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง
กูรู้อยู่ ไป ไปเอาทั้งๆ ใครโตบ่เหยียบพี่น้อง ย่างขึ้นมากับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กับสาวบุญเพ็งนี่มักสิเหยียบเห็ดเถอะเด้ เหยียบแล้วจังพ้อ
เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็แว่งไปแล้วล่ะ ก็ซ่างมัน เพิ่นกินแน่ ตัวกินแน่
อยู่เลิก
อยู่เลิกดิพี่น้อง มันเป็นขี้ดินทรายไหมพี่น้อง ดิน เอ้า มีฮอดไข่อีกบ่เนี่ย
แม่น
แม่นบ่ คือตีนมัน คือขามัน
ขามัน สิไข่มาทางใด
โอ้ แต่ว่ามันไข่ เอาไป มึงได้อีกบ่เนี่ย พุ่น พี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีก นี่สองดอกพี่น้อง สองดอกมา สาวบุญเพ็งมาเอา นี่ดอกหนึ่ง
นี่ไข่นี่ โอ้ย
อุ้ย
นี่เจ้าของ
เจ้าของมาอีกแล้ว เจ้าของหลาย เขามาจองถ่ายกิน เอา สูหาอยู่กับป่าดอก สูหากินเอา <laughs> อันนี้ขอซะ
แบ่งกันติ
เออ ขอซะ
ดอกโยงๆ เนาะ
มันเป็นดอกโยงๆอยู่ในป่าป่าสูงเนี่ย
มันบ่ดอกอัน
ค่อยๆ ขาดซะเนาะโอ๊ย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  พูดพี่น้อง ไป ไปเฮ้าบัดเนี่ย พี่น้องถ้าพ่ออยู่ป่าอย่าไปเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพืชสงวนนี่เนี่ยกล้วยไม้ เนี่ยพี่น้อง กล้วยไม้
เอาไป
กล้วยไม้ป่า
ลูกไปเต่าเบิ่ง
เออไว้ลูกให้เต้าเบิ่ง
ลูกหลาน
อย่าไปเอาเด้อ เพิ่นเห็นเพิ่นจับดิเนี่ย ไปเฮา เนี่ยพี่น้องพ้ออีกดอกหนึงพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกกำพร้าอยู่แต่ดอกเดียว ครับ ว่าสิถ่าย วิวทิวทัศน์บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง โอ้น พี่น้องเห็นครึ่งหนึ่งอยู่พุ่นบ่ หลังป่าบ่ พุ่น ภูเด้อพี่น้อง ภูทั้งพุ่นขยายจักหน่อย เห็นเป็นภูครึ่งหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้อง งามงามสวยงาม มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกัน มาชมบรรยากาศชมวิว ไปเก็บเห็ดต่อพี่น้อง พี่น้องพ้อเห็ดอีกแล้ว เห็ดพี่น้อง เห็ดระโงกขาว ใส่ละอยู่ใส่ละเออพี่ ดอกหนึ่งเว้ยสองดอกพี่น้อง สองดอก
สองดอกสองดอก
สาวบุญเพ็ง มาเอา
คือพอดีแท้วะ พ่อใหญ่คือพอดีแท้วะ
ห้วยฝีมือเนาะ ระดับตา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เกิดอยู่ในเหง้าไม้
พี่น้องดอกงามๆเห็ดระโงกขาวพี่น้อง พุ่นโอ้ขาวงามขาวงาม ถึกแสงยังงาม พี่น้อง โอ้มีเจ้าของจองไว้ <laughs>
เห็นบ่พี่น้อง เห็ดระโงกขาว
งามงามพี่น้อง ไป
เออ
พี่น้อง
เขาเนี่ย
พ้อไข่ ไข่บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ย เจ้าแดงมาเอา เกือบเหยียบนะพี่น้อง
เห็ดระโงกขาวพี่น้อง
เห็ดระโงกขาว ไข่บักใหญ่เลย
เลาะนี่มามีแต่เห็ดระโงกขาว ไข่ใหญ่ๆ นี่มูนบ่
จังแล้ว เดี๋ยวหาเพี้ยนมันก่อน โอ้ย เกิดมาก็บ่มีเพี้ยนเนาะ เห็ดเลย ไข่ใหญ่พี่น้อง ปุ้น ไข่บักใหญ่เลย ไปเฮา พี่น้อง พ้อให้ไข่เห็ดระโงกอีกดอกหนึ่ง
ว่าก็สิถือว่าถือแล้ว
เห็ดระโงกกำพร้าอีกแล้วพี่น้อง กำพร้ากำพร้อยเนาะเจ้าก็เลย ไป หาต่อ โชคดีแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งบัดเนี่ย เห็ดเผิ้งเขาเอิ้นเห็ดเผิ้งหยังเนี่ย หางนกยูงหรือขาลาย พี่น้องเขาคอมเมนต์มาบอกนะ
ว่ามันหางนกยูงบ้านเอิ้น
ไปเฮา พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งหางนกยูงพี่น้อง กำลังเป็นจีอยู่ นี่พี่น้อง แต่ว่าก็ยังดอกหนึ่งหน่อยๆ เอาไว้ให้เพิ่น ผู้เพิ่นมารุ่น ไปเฮาบัดเนี่ย พ้อเห็ดเผิ้งพี่น้อง เอ้า นั่นเห็ดเผาะตัวนั้น ใช่ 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 คุณพี่น้อง เห็ดเผาะ ใช่ล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วก็ โอ้ ฝุ่นเห็นบ่ พอดีฝนตกค่ำ มันเห็นง่าย พี่น้อง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดเผาะยังนุ่มๆอยู่ นี่พี่น้อง เห็ดเผาะสี่ดอก เห็ดเผิ้งสี่ เอ้ย ดอกหนึ่ง
ตรงนี้ ไป
ไป ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิจบคลิปไว้แค่นี้ละพี่น้อง ขอฝากแหน่กับสำเพ็งพาเพลิน ฝากเข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามาแชร์ เข้ามาติดตามให้แหน่ ก็สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มีความสุขความเจริญ ให้ถืกหวยรวยรางวัลที่ 1 ให้ผมถืกนำแหน่ แบ่งผมใส่นำแหน่ <laughs> ถ้าถืกแล้ว อ่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สวัสดีครับ พอได้แกงพี่น้อง พอได้แกง